โอเค ทดสอบ test test สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ Lineage 2นะครับ อยู่กับผมLUNGFAPZอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาไลฟ์บนแพลตฟอร์มของ TikTok นะครับ เดี๋ยวจะไปรีอัพ อีกทีที่บ้านแดงนะครับ ก่อนไปรับชมกันฝากเพื่อนๆมาด้วยนะครับ กับ Stella Gold Plus นะครับผม เมื่อวานผมเล่นไว้ได้ประมาณเลเวล 29 นี่ไงเลเวล 29 นะครับ ซึ่งมันก็ ยังเหลืออีกหลายอย่างเลยที่ยังไม่ได้ทำ จะแลกเปลี่ยนของกับเพื่อนมันต้องรอเลเวล 65 ซึ่ง โคตรอย่างนานเลยเดี๋ยวทำ quest ก่อน ผมต้องทำอะไรขึ้นมาว่าทำอุปกรณ์ใช่ไหม ยังใส่ของขาวอยู่เลยอะ ลุยกันต่อ ยาจะหมดนี่หว่า ควรไปซื้อยาก่อนไหมเนี่ย เหมือนจะลืมซื้อหนังสือ skill ด้วยแต่หาตังก่อนก็ได้วะ มีแค่2 ล้านกว่าเองมันไม่พอใช้หรอก ทำไมไม่ teleport ไปวะ 6,000 ไม่เอาเดินไปเถอะกันนะ โหลดมาแล้วแต่เข้าเกมไม่ได้ หมายถึงยังไงครับมันเข้าไม่ได้เนี่ย เวลากดเข้าไปในเกมแล้วมันรอคิวเหรอหรือว่ามันเข้าไม่ได้เลย เข้าไม่ได้เลยคนที่โหลดมาแล้วเข้าเกมไม่ได้เลยมันมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือเรื่องของมือถือแต่ถ้ามือถือเรารองรับอยู่แล้วมันเล่นเกมไหวก็เป็นที่การกดยินยอมในตอนแรกครับ ตอนแรกผมกดเข้าไปแล้วมือผมเปียก จังหวะกดในห้องน้ำมือเปียก
เข้าไม่ได้เลยครับ
แล้วทีนี้ผมไม่ได้กดยินยอมทั้งหมดนะครับ ผมมันข้ามตรงนั้นไปอ่ะแล้วมันก็เข้าไม่ได้เลยผมต้อง login บัญชีใหม่ logout ก่อน หรือถ้า มันไม่ได้จริงๆก็ล้าง cache มันใหม่ครับล้าง cache ใหม่ ล้าง cache ใหม่แล้วก็กลับเข้าเกมใหม่แต่มันอาจจะโหลดไฟล์ซ้ำเพิ่มอีกนะอะไรนะเขาเรียก ไฟล์เกมอ่ะประมาณ 5.68 กิกะไบต์ประมาณนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ พอมันโหลดเสร็จปุ๊บตอนที่เรา login เนี่ยอย่าลืมกดยอมรับทั้งหมดนั่นอ่ะ เราต้องกดยอมรับก่อนบางทีเราไม่ได้กด บางคนข้ามไปเนี่ยมันก็เหมือนมันจะ bug ค้างอยู่ตรงนั้นนะครับ bug ค้างอยู่ข้างหน้าเข้าเกมอ่ะจะกดเข้าเกมไปกี่ครั้งมันก็ไม่ยอมให้ เข้าเพราะว่ามันไม่ได้กด
I believe the Silenos have the keys.
ยอมรับตั้งแต่แรก ผมก็เป็น อีกกรณีหนึ่งก็คือมือถือเราไม่ได้ รองรับหรือมัน run เกมไม่ขึ้นอะไรเงี้ยครับ มันยังไม่ถึงเลยนี่หว่าโอ้โห 6,000 อีกแล้ว ไกลเกิน
ขอบคุณมากครับ
ครับผมล้าง cache ดูนะครับ แตะค้างที่แอปพลิเคชันแล้วก็เลือกข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปในแอปแล้วก็กดล้าง cache กับล้างข้อมูลมัน จากนั้นก็เข้าเกมใหม่ครับมันจะทำการดาวน์โหลด patch ใหม่อีกรอบหนึ่งประมาณ5เกือบ6 กิกะไบต์นะครับแล้วก็รอมันโหลดเสร็จปุ๊บเรา login เข้าไปเนี่ยอย่าลืมนะครับยอมรับทั้งหมด มันอยู่ข้างล่างอ่ะบางคนคือถ้าเผลอกดข้ามตรงนั้นไปมันจะ bug เลย ตั้งแต่เล่นเกมมา <laughs> คือยังไม่เห็นพวก สายโจมตีระยะประชิดเลยครับพวกที่เป็นดาบเป็นอัศวินอ่ะไม่เจอนะเจอแต่ archer กับ mage เนี่ย เต็มไปหมดเลย เหมือนจะไม่ค่อยได้รับที่นิยมเหมือนจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะสำหรับสายอัศวินนะครับ อาจจะเป็นเพราะเรื่องของการฟาร์มที่ช้ามาก นะครับการฟาร์มที่ช้าการเข้า fight ที่ไม่ทันสาย archer กับ mage ก็เลยเป็นเหตุให้คนเนี่ยอาจจะหยิบ ค่อนข้างน้อยมากๆวงเล็บแค่เซิร์ฟผมนะ พูดถึงเรื่องของเซิร์ฟ10เมื่อวานเนี่ยเปิดเกมเปิดมาได้ประมาณสัก5 ถึง 6 ชั่วโมงอะ โดนระงับบัญชีไปเกือบหมื่นบัญชีนะเซิร์ฟ10เนี่ย เกือบหมื่นนะครับ ตกอยู่ที่ หลังจากนั้นน่ะก็จะมีการเตือนอยู่ราวๆประมาณชั่วโมงละ700 ถึง 800 บัญชีที่โดนระงับโอ้เกมนี้เขาเอาจริงนะ หรือเขาจะหรือต่อให้เขาไม่เอาจริงก็แสดงว่ามีคนทำผิดเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับ เจ้า Lineage เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็คงต้องฟาร์มไปเรื่อยๆแหละครับ ตีไม่ค่อยแรงเลยวะ ของที่ใส่จะเป็นของขาวเยอะนะครับนี่เป็นช่วงเลเวลต้นๆนะครับผม สำหรับสาย archer เนาะเวลาที่เราอัพ skill เนี่ยผมว่าส่วนตัวนะ ผมอัพไปที่ DEX มันจะเป็นระยะไกลนะครับ damage ระยะไกลอะไรพวกนี้ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือ อิงตรงนี้นะครับ เป็นความแม่นยำ มีผลทางระยะใกล้และก็ระยะไกลด้วยนะครับส่วนตัวหลบหลีก อย่างอื่นยังไม่แน่ชัดมีคนถามในโพสต์ว่า มันแลกของกับเพื่อนได้ไหมมันทำได้ครับแต่เงื่อนไขมันคือต้องรอให้ถึงเลเวล65ก่อนมันถึงจะทำได้ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าการไป65นั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนนะฮะมันค่อนข้างยากเลยแหละ เป็นไปได้ก็อยากจะบวกมันขึ้นก่อนที่จะเอามาใส่ บางคนใส่ของพวกเนี้ยเขาเรียกว่าของสะสมเนาะเราเอามาสะสมไม่ครบเนี่ยเราก็จะได้รับ status ตรงนี้นะครับ แต่ผมว่าเราอย่าเพิ่งใส่ ให้มันครบไอ้พวกอย่างเงี้ย เราควรดูว่าเราจะโฟกัสไปที่สายอะไรก่อนดีกว่าอย่างเนี้ยต้านทาน critical หรือ critical เวทเห็นไหมถ้าเราไปเล่นเป็น critical เวทเราก็ควรจะตีบวกมันก่อนเนี่ยแต่ก็บอกเลยนะว่าหลังจากบวก5ขึ้นไปมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันเป็นเรื่องยากมาก สวัสดีมีมี่จังสวัสดีครับ
Thank you.
ขอบคุณค่ะใจส้มจากมีมี่ สวัสดีนะคะ มีมี่ฝนตกไหม ฝนตกหนักมากเลยเข้ามาคุยเป็นเพื่อนไม่ได้โทรหาเพื่อนเลยว่าเพื่อนทำงานอยู่ ไหนลองโทรเรียกสิ ไหนลองโทรเรียกสักหน่อย
ไม่ตกครับ ร้อนมาก
โทร ฝนตกเนี่ย หรอ
อ๋อ
ทำอะไร
อ๋อ
ทำอะไรกลับบ้านยัง กลับบ้านยัง
อ๋อ
ได้ยินไหม ฮัลโหล
เออ
จะคุยกันรู้เรื่องไหมเดี๋ยววันนี้เพื่อน ฮัลโหลได้ยินเปล่า
ได้ยิน
โอเค กลับบ้านยังอ่ะ
ยังเลย
ท
ผมกำลังซ่อม
ู stream ไอ้นี่อยู่อ่ะ Lineage อ่ะบน TikTok
อืม
ไม่เข้ามาเล่นนะเข้ามาปาร์ตี้ดิ
อ่ะ
เหมือนมูไหม
เหมือนมือไหมเหมือน
ยังไม่มาเลยพี่
คล้ายๆกันเนี่ยครับคล้ายๆกันอ๋อยังไม่ว่างอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรว่างแล้วมาหน่อยนะ
ได้ได้ครับ
มันก็เป็นเกม MMO RPG เหมือนกันครับจะบอกว่ามันไม่เหมือนกันก็ไม่ได้มันมีหลายอย่างที่เหมือนกันก็คงจะเป็นเนื้อเรื่องกับ character แล้วก็ธีมของเกมแหละที่อาจจะแตกต่างกันไปแต่รูปแบบของเกมก็คงจะเหมือนกันนะ งั้นไว้เจอกันก็ เสร็จแล้วโทรมา ถ้าเทียบกันเนาะมีคนถามเยอะเหมือนกันว่าระหว่างไอเกมเนี้ย นะครับ Lineage กับ Odin Valhalla อันไหนยากกว่า ผม ส่วนตัว ผมว่าไอเกมเนี้ยเล่นง่ายสุดละนะสำหรับใครที่อยากจะลองเปิดใจเล่นเกม MMORPG ดูอะถ้าเล่นเกมอื่นแล้วมันงงกับระบบมันสับสนกับการเล่นมันแบบทำไมเกมมันเล่นยากจัง แนะนำว่าให้มาเล่น Lineage ครับมัน ตอบโจทย์เลย มันเป็นเกม MMO ที่มีสเกลใหญ่แต่ว่ารูปแบบการเล่นต่างๆมันไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้ยุ่งยากมากหน้าต่าง UI ภารกิจการทำของมันค่อนข้างที่จะง่าย มันง่ายชนิดที่แบบเวลาที่เราเข้าเกมมาตอนแรกนะครับเราเล่นปุ๊บตอนแรกเกมมันจะโยนผู้เล่นเข้ามาเลยโดยที่ เขาจะแทบไม่สอนแม้กระทั่งวิธีการอัพ status ตอน level up ด้วยซ้ำเนี่ยเวลาอัพ skill เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเขาแทบจะไม่มีสอนเลยครับ เพราะเกมมันค่อนข้างง่ายเล่นง่าย
Over here, stranger.
ขอบคุณค่ะทีนี้ ในส่วนของของ เข้ามาเล่นแว็บแรกอะวันแรกก็ สบายตัวเลยนะครับเนี่ยเราจะสังเกตของว่า อันนี้คือที่เขามีให้นะครับ อาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่มันก็ใช้ได้เลยนะครับสำหรับระดับต้นมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีไว้เพื่อให้เราได้เรียนรู้ว่าอะไรมันเป็นอะไร มันเป็นเกมที่เล่นง่ายครับผมว่า MMO ที่ออกมาเนี่ย ตอนเนี้ยโอดินเนี่ย วาฮาร่าก็เล่นไม่ได้ต่างกันมากแต่โอดินเนี่ยจะมี อย่างหนึ่งที่หนักเหมือนกันก็คือเรื่องของสเปคครับผมการกินทรัพยากรของโอดินวาฮาร่าเนี่ยหนักมากนะครับ เครื่องไม่แรงเนี่ยเล่นถึงกับเกม crash ได้เลยนะแต่ว่าอันเนี้ย มือถือระดับกลางก็เล่นได้คอมพิวเตอร์ไม่ต้องแรงก็เล่นได้นะครับ ปรับสุดได้ด้วย มันเกมค่อนข้างเบาครับเบาแบบเบาจ๋าเลยเกมมันเบาเลยไม่หนักเลย เล่นง่ายระบบเข้าถึงง่าย casual สุดๆใครอยากลองเปิดใจเล่น MMORPG เนี่ยไอเกมเนี้ยผมว่าตอบโจทย์เลย มันเล่นง่ายอ่ะหน้าต่าง UI อะไรมันดูก็เข้าใจแล้วเนี่ยอย่างสมมติว่า คุณเป็นคนที่เปิดใจเล่นเกม MMORPG ครั้งแรกใช่ไหมพอเรามาเจอกับหน้าต่างอัพ status ปุ๊บ เกมอื่นนะคุณอาจจะหัวแตกเลยเพราะว่า
Selenos' chests contain medicinal herbs we can use.
เกมอื่นเขาจะบอกแค่ว่า
Let's find some.
Strength Dex Int Con Agi Vit อะไรก็ว่ากันไปเขาก็จะมีเขียนไว้แต่คนที่เล่นใหม่โดยส่วนใหญ่อะจะไม่เข้าใจว่า Strength คืออะไร Dex มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่เข้าใจ แต่สำหรับเกมเนี้ยคือมันเขียนบอกท้นโท่เลยว่าเนี่ย strength นะถ้าคุณอัพนะคุณจะได้พวกนี้นะอะไรเงี้ย มันไม่ได้ได้ทั้งหมดพร้อมกันนะมันจะได้ทีอย่างสมมติว่าเลเวล29เงี้ยอัพมา29ก็อาจจะได้ damage ระยะไกลเพิ่มมา1หน่วยเป็นจาก16มาเป็น17อะไรเงี้ยครับมันก็ขยับไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆแต่เราก็จะรู้ไงว่า เราควรจะอัพอะไรเพราะว่าเรารู้ตัวเองว่าตัวเองเล่นสายไหนเป็นโจมตีระยะใกล้ก็ควรจะเป็น strength เห็นไหมเขาก็จะมี damage ระยะใกล้เพิ่มขึ้น critical ระยะใกล้เห็นไหมครับส่วนนี้ก็จะเป็นของระยะไกลอันนี้ก็เป็นของเวทอันนี้ก็เป็นของทุกๆสายก็คือค่า HP การฟื้นฟูอันนี้ของทุกๆสายนะครับส่วนนี้ก็เป็นของทุกๆสายเหมือนกันนะครับเป็นเลเวลลีความเร็วโจมตีแล้วความแม่นยำของทุกสายเนี่ยเราผู้เล่นจะรู้ว่าอัพอะไรก่อนหลังมันก็เลยค่อนข้างง่ายถามว่าเกมอื่นมีไหมแต่มันไม่ใช่ทุกเกมครับ แต่สำหรับไอ้เกมเนี่ยมันค่อนข้างง่ายและมันเข้าถึงคนง่ายด้วยเวลาที่จะรวบรวมของปุ๊บอ่ะเกมอื่นเขาก็มีเหมือนกันแหละไอ้ที่เกี่ยวกับระบบการสะสมของใช่ไหมว่ามันจะได้นี่นะมันจะบวกอย่างง้นอย่างนี้นะเราผู้เล่นก็รู้นะครับ อันนี้ก็มีคล้ายๆกันกับเกมอื่นหลายๆเกมก็มีแบบนี้ นะครับแต่มันก็ยังมีอีกหลายอย่างเหมือนกันลองสำหรับคนที่มาเล่นใหม่อ่ะพอได้เล่นอ่ะจะเข้าใจที่ผมพูดว่า ถ้าไม่เคยเล่น MMORPG มาก่อนแล้วมาเจอเกมเนี้ยคุณจะไม่งงคุณจะไม่งงกับอะไรทั้งนั้นเลยคุณเห็นปุ๊บคุณจะเข้าใจเลยว่าอ๋อมันเล่นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ มันค่อนข้างเข้าถึงง่ายบวกกับสเปคของมันที่ไม่ได้แรง มันไม่กินเครื่องเลยไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่า PC มันค่อนข้างสบายเลย มันจะแตกต่างจากโอดินหน่อยโอดินเขาจะ ค่อนข้างกินทรัพยากรเยอะนะครับแม้แต่ในฝั่งของส่วน PC เนี่ยผมก็กล้าพูดได้เลยนะว่า การ์ดจอรุ่นเก่าๆอย่าง1060
Please come to Floron Village to see me.
มีร้องนะครับ มีร้องนะ1060เนี่ย2060นี่ไม่แน่ใจนะแต่1060มันเก่ามากไงแต่ต้องเข้าใจว่า1060กับ2060เป็นการ์ดจอที่คนนิยมใช้กันเยอะมากเพราะว่าราคามันถูกและเป็นการ์ดจอรุ่นเก่าเนาะเพราะงั้นเนี่ย ถ้าจะเล่นโอดินมันจะเหนื่อย <laughs> เหนื่อยกับคอมนี่แหละมันจะพังหรือไม่พังยาหมดว่ะทุกคน แย่ละยาหมดจริง ต้องกินขวดนี้แทนอะ กินเข้าไป กินเข้าไป กดรัวๆเลย เหมือนมานาจะหมดปะวะ
มีกี่อาชีพ
มีกี่อาชีพเหรอถ้าจำไม่ผิดน่าจะมี4มั้ง4หรือ5วะ มีเยอะอยู่ครับมีเยอะอยู่นะไม่มี4ก็5แล้วผมจำไม่ได้อะ แต่อาชีพที่เป็นที่นิยมตอนนี้มีอยู่2สายได้แหละเนี่ยก็ไอตัวที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยผมเรียกมันว่า mage แล้วกันเนาะ นักเวทนะครับแล้วก็อันที่2คือ archer สายธนูที่ผมเล่นอยู่แต่ในส่วนของอัศวินน่ะตั้งแต่วันแรกเมื่อวานนี้เกมเปิดเนาะ คลิปแรกที่ลงไปก็คือผมหาอัศวินไม่เจอเลยเว้ย มันค่อนข้างเสียเปรียบนะมันฟาร์มช้าครับมันเข้าไม่ถึง อีกอย่างหนึ่งเราสามารถลองแต่ละคลาสได้ข้อดีของเกมนี้คุณลองแต่ละคลาสได้ลองยังไงมาดูนะครับ สมมติว่าเราเลือกเปิดหน้าต่างขึ้นมาเลือกมาที่คลาสใช่ไหมอยากลองเล่นสายดาบดูคุณก็แค่กดเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนอาชีพครับเนี่ยมันเปลี่ยนทนโท่อย่างนี้เลยมันเปลี่ยนอย่างนี้เลยครับ <laughs> มันก็เลยทำให้เราได้ลองทุกๆสายไงว่าสายไหนมันจะเหมาะกับเราวะอะไรเงี้ย มันเปลี่ยนทนโท่อย่างนี้เลย อยากเล่นอย่างอื่นมั่งมีอะไรให้เล่นบ้างเนี่ยอันนี้เราก็กดเนี่ย มันก็เปลี่ยนอย่างนี้เลยครับ ส่วนมันจะแรงหรือเปล่าหรือมันจะมีของไหมมันก็อยู่ที่เรามีของให้มันหรือเปล่านั่นแหละ เราได้อัพมาไว้ให้เขาไหม อย่างน้องคนนี้อันนี้ตัวเนี้ยคนเล่นเยอะมากเลยนะ อันนี้มันไม่มีของนะมันไม่มี skill มันไม่มีหนังสือ skill ผมไม่ได้อัพ skill ให้น้องเพราะงั้นน้องก็จะไม่สามารถต่อสู้กับ ผู้ใดได้เลยนะครับแต่อันนี้เขามีครบครับมีทั้งธนู ทั้ง skill เพราะงั้นลองได้ทุกคลาสนะครับเราเปิดเกมเข้ามาปุ๊บอยากลองไหนลองได้เลย700 เมตร
I knew you would come. You
ตีได้
ตีได้
haven't let me
เปล่า
ตีได้ครับตีได้
down yet.
อีกอย่างหนึ่งเวลามัน warp อะเกมเนี้ยเวลามัน warp หรือ ว่า teleport เดินทางเร็วเนี่ย
I can't really tell you much
โคตรทันใจผมเลยมันทันใจผมจริงๆมันแตกต่างจากเกมอื่นเกมอื่นเวลาเรากด warp ปุ๊บเนี่ยเราจะเจอกับฉากโหลด ไอ้นี่มันไม่โหลดครับมันวุบไปเลยอ่ะแล้วมันก็มุดมันไวมากอ่ะมันไวจัดๆเลยผมชอบมากเลย แล้วก็เวลาที่เราเล่นอยู่ใช่ไหมสมมติว่าเราเล่นอยู่นะครับเราต่อสู้อะไรเงี้ยเราก็ยังเปิดหน้า UI อย่างนี้ดูแล้วเราก็ทำอย่างอื่นไปได้ด้วยนะ มันไม่รู้สึกว่าไม่ติดขัดอ่ะมันรู้สึกได้เล่นเกมแบบต่อเนื่องอ่ะ มันสนุกอันนี้ส่วนตัวแค่ชอบไหมเล่าให้ฟัง เอา Critical ระยะไกลบวกอีก 1%
น่าสนุกสายฟรีได้ไหม 555
สายฟรีได้นี่ฟรีผมได้ฟรีเลย เอาตัวเองให้รอดก่อนก็พอครับไม่ต้องไปแข่งกับใครไปตีมอนเนี่ยให้มันรอดก่อนเนี่ยอย่างที่ผมโดนเนี่ยเห็นไหมเจ็บนะเนี่ย ซื้อยามาไว้ก่อนครับแล้วก็ยาฟื้นฟู อุ้ยยาเร่งความเร็วเราเหลือกี่ขวดอะ กระสุนนี่เหลือเท่าไหร่เนี่ย
มีกิลปะ
กิวผมสร้างเรียบร้อยแล้วครับ เรามีกิวเป็นของตัวเองนะนี่อุทยานครับชื่อกิวมีสมาชิกอยู่11คน ศูนย์รวมพันธุ์สัตว์ป่า กระเป๋าจะเต็มอ่ะ กระเป๋าหนัก ไม่ต้องกลัวมันจะหนักหรอกมันใช้แป๊บเดียวก็หมดละ
เซฟไหนครับ
เคน10ครับผม KIAN 10ช่วงเนี้ยใครที่ login ตอนนี้นะอย่าให้มันเกิน10วันหรือ7วันนะผมจำไม่ได้อย่าให้มันเกินเนี้ย ใครที่จะเล่นตอนเนี้ยรีบ login ก่อนเพราะว่า ทางตัวเกมเขาแจกของแบบ โคตรเยอะ นะครับแจกเยอะมาก มันให้ใช้ไอเนี้ยครับ
PC โหลดไงเย็นๆไปหา
PC โหลดยังไง PC พิมพ์เข้าไปในเว็บของเขาเลยครับตามชื่อเกมเลยจากนั้นพอเราดาวน์โหลดปุ๊บเราจะได้โปรแกรมหนึ่งขึ้นมาครับน้องจะมีชื่อว่า มันอ่านว่าอะไรวะ Purple เหรอ PURPLE อ่ะ นะครับมันจะมีชื่อโปรแกรมสีม่วงๆเป็นโปรแกรมจำลองการเล่นซึ่งเป็นของเขาเองในนั้นมีแค่เกมนี้เกมเดียวไม่มีเกมอื่นไม่มี store อื่นนะครับเป็นแค่เกมนี้เกมเดียว Optimize มาเพื่อเกมนี้เลย ไปโหลดเอาได้เลย